โอเบ้ครับเป็นตาเพ่งนะครับรูมันหน้านี่ ครับ ตาเพ่งขนาด แบ่พวกแบ่พี่น้องชนเผ่าม้งนะครับเมื่อกี้นี้ นะครับเพื่อสร้างครับอยู่ตาม เทิงภูเขานะ สูงขนาดครับ ฮ้านหมอยาพื้นเมืองชนเผ่าม้งครับอันนี้นะนี่ อันนี้เป็นหมู่บ้านชนเผ่าม้งหมดเลยครับทางนี้นะ บรรยากาศเฮือนซานหมู่บ้านชนเผ่าม้งครับ ร้านนี้ร้านขายไผ่หญ้ามุงหลังคาครับร้านนี้ ป้าโทพี่น้องไม้ไผ่นี่ครับ ดำใหญ่ขนาด บรรยากาศพี่น้องเลย บรรยากาศเฮือนพี่น้องชนเผ่าม้ง บ้านบวกกบอันนี้ กบคือสิหลายเนาะบ้านนี้นะ ครับหมู่บ้านคนครับ อันนี้คือร้านขายน้ำอ้อย นะ อันนี้คือร้านขายน้ำอ้อยและหมากกล้วยครับเนี่ยอันนี้ สินค้าท้องถิ่นของพี่น้องชาวม้งครับน้ำอ้อย ในป่าครับคอกงัวครับนี่ใกล้ๆพุ่นนะ ป้าพี่น้องครับนี่ สวนผักกาดครับงามมากครับนี่ สวนผักกาดแล้วก็มีไม่ใหญ่แบกฟืนครับ โอ้พี่น้องครับบรรยากาศงามมาก พี่น้องชนเผ่าม้งทันสมัยนะครับเปิดใช้สปริงเกอร์พดผักพดมีนะ สวนผักอยู่กลางภูเขาเลยครับ ผักกาดผักสลัดผักกะหล่ำ โอ้ เพิ่นก่อนนะ สบายดี เอ้ยเมืองคำยังไกลบ่ ยังไกลอยู่เนาะ อันนี้บ้านยังอันนี้ฮะ ฮะ โอ้อันนี้เฮ็ดหยังก่อนนี่นะนี่ ขอเบิ่งหน่อยเด้อ โอ้ ไอ้น้ำไม่หยังก่อนนี่
แซลมอน
สมวนเนาะ
เสี่ยวมันเคยเห็นแซลมอน
โอ้ จากนี้ไปเมืองคำยังไกลบ่จักลักฮอดบ่10ลัก
บ่ไกล
บ่ไกลเนาะ อันนี้เฮ็ดขายบ่นี่
เห็ดนุ่ง
เฮ็ดนุ่งเนาะเฮ็ดไส้เนาะ โอ้เจ้าเฮ็ดเป็นเนาะนางเนาะ เฮียนมาบ่นี่
บ่เรียน
บรรยากาศสาวม้งครับเพิ่น กำลังเย็บผ้าครับ ป้าไปน้องครับดูหน้าแบบพุ่นนะ โอ้ อยู่ในช่วงขี่รถลงเขาครับตอนนี้ ทางซ้ายมือเป็นเหวด้วยดิพวกนี้นะ ป้าพี่น้องครับสูงหน่อยไหมนี่ข้างล่างมีนาเข้าพร้อมครับข้างล่างขนาดเนี่ย ไกลอยู่นะ มีนาเข้ามีสวนผักครับ ปลูกนะ ทางขวามือข้างหน้าคือร้านขายของริมทางครับนี่ เปิดก่อนนะไม่อย่างวะ ร้านขายผักสดครับบนนี้นะนี่ จักผักอย่างเบิ่งก่อนนะ ไปเบิ่งก่อน โอ้ แวะเบิ่งก่อนนะนี่จะคราวหนึ่ง โอ้ สบายดี เท่าอันนี้ผักยังอันนี้
ผักสลัดน้ำ
ผักสลัดน้ำเนาะ มือบรรยากาศไม่ใหญ่สบายดีไม่ใหญ่
เออสบาย
เก็บผักขายเนาะ
เออไปขาย
ผักยังอันนี้แม่นี่ผักสลัดน้ำเนาะ
เออ ตัวนี้เราเขาซ้ำตาเราเขาเอา
โอ้ อันนี้ สั่งตัดเนาะนี่
เออตัวนี้เขาซ้ำ
อันนี้ผักอันนี้เป็นอย่างกินอันนี้แม่
เอ๊ะเดี๋ยวเรากินก็ได้
โอ้อันนี้บ้านยังแม่บ้านยังอัน
บันตะเปอร์
บ้านตะปื้อเนาะอันนี้
เขาซ้ำตาเราเขาเอาไปหลวงให้บา
สั่งตัดเนาะนี่เนาะโอ้อันนี้สั่งตัดอะไรไปขายตลาดเช้าเนาะ
เออเขาซ้ำตาเราตาให้เขาแล้วเขาส่งไปเมืองหลวงเป็นบา
แม่นบ่ โอ้
มือหนึ่งละแสง
ไปไกลเนาะ
เออไปไกล
ป้าไม่น้อยน้ำไหลเนาะน้ำเนาะ
เออน้ำลาย
นี่ครับพี่น้องอันนี้คือน้ำคลองเพิ่นใส่หดผักขนาดนี้หลายขนาดนี้พามาเบิ่งสวนผักสลัดน้ำครับเพิ่นปลูกขายนะ สวนผักพี่น้องชาวเชียงขวางครับนี่เพิ่นจะเอาน้ำเลี้ยงแล้วก็ให้ผักมันใหญ่ครับนี่ เป็นผักที่พี่น้องชาวเชียงขวางนิยมกินได้นี่ครับ เห็นสวนผักเลียมทางนะเห็นผู้คนเพิ่นเก็บผักเก็บหมี่ก็เลย จอดรถแวะเบิ่งนะครับ ครับเพิ่นเปล่งน้ำไปเรื่อยๆครับ น้ำหลายขนาดไหมคุณนะ สวนผักสลัดน้ำนี่เนาะซื้อผักนะ บรรยากาศครับพี่น้องครับ เพิ่งไอ้บ่าวครับคุณพี่เพิ่นเด็ดผักขายนะนี่ โอ้ โอ้สบายดีไอ้ โอ้ ขยันเนาะเก็บขายเนาะ อันนี้ผักสลัดน้ำไหมเนาะ
เออแม่นน่ะ
ปลูกหลายเนาะไอ้เนาะ
ไม่นี่
บัดยามฝนนี่ปลูกเข้าบ่บ่นี่ฮะ
คู่ตัวนี้น่ะ
ปลูกแต่สลัดน้ำเนาะ โอ้ เก็บขายขายส่งนี่เนาะ
เออ
นี่ครับ ตัดหักออกเนาะเอ้ยเนาะอันนี้เนาะ ถ้าแม่นขายเป็นมัดมัดเท่าใดนี่ขายนะ
ขายเป็นโลนะ
ขายเป็นโลโลเท่าใดฮะ
โลนึง10,000
โล10,000 กีบเนาะ
อืม
ดึงเอาเลยบ่นี่ หรือว่าตัดนี่
ตัดเป็น
ตัดเนาะใส่มีดตัดเนาะ นี่ครับ หลังจากที่จับได้กำหนึ่งก็ตัดตีนมันออกได้บ่นี่ แล้วก็ มัดล้างน้ำใส่ตะกร้าครับนี่นะนี่ เด็ดผักสลัดน้ำขายนะนี่นะ เก่งสำนานเนาะเจ้าเนาะ ปลูกมาจากปีอันนี้เอ้ย
เออ
ฮอดบ่20ปี
หลายปีแล้ว
หลายปีเนาะ ตั้งแต่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าบ่เนาะ ผักสลัดน้ำครับสวนผักสร้างเงินสร้างอะไรของพี่น้องชาวเชียงขวางนี่นี่บ่นี้นะ ล้างน้ำมัดบ่นี่ ไอ้ยังไก่บ่ฮอดเมืองคำนี่นะ
โมง
ประมาณจักลักนี่ไปฮอดนี่
78
ฮะ
78
จะเป็นลักเนาะ นี่ครับ อันนี้ก็คือหน้าตาของผักสลัดน้ำครับพี่น้องนี่ นี่คือการ เด็ดการมัดเรียบร้อยเตรียมที่จะส่งขายแล้วครับหน้านี้หน้าตาของผักนะครับ นี่ครับผักสลัดน้ำครับ เอาละครับไปต่อพี่น้องเอ้ย อีกประมาณ9 กิโลเมตรกับสิฮอดตัวเมืองคำครับ บรรยากาศระหว่างทางให้เบิ่งนะ